ก่อนจะไปชมคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับ แล้วก็ไปชมคลิปกันนะครับ ไปกันเลยวันนี้เล่น Roblox Roblox map All Star Tower Defense กันอีกแล้วนี่
มาเข้ามาเข้ามา
มา โอเค อันนี้เล่นอยู่สามคน อันนี้ใครเนี่ยคือสงสัยฮะ
เอาแล้วเพื่อนอีกคนไม่มาเหรอมันช่างแม่งเหอะ <laughs> ช่างหัวแม่ง
ให้มันทำ damage ก่อนนะเริ่มเริ่มแรกให้มันทำ damage กันก่อน
ไม่ไม่หนุนเริ่มแรกฟาร์มเลยก็ได้นะเอาจริง
เหรอ หืม อะไรวะ
แล้วเราไอ้นี่ไว้แล้วเงินเราจะพอตอนที่มอนอะ มาหลังเกมแป๊บหนึ่งเราก็จะวางทันแล้วตีทันเว้ยเดี๋ยวกู
รู้ได้ไงรู้ได้ไง
ดูเข้ามา
เป็น นี่ไอ้หานี่ดูเก่งไอ้สัส
เอาไม่ฝึกเอาถ้าเราไม่ศึกษาเราก็ไม่รู้เรื่อง
เออน้องใช่นะใช่ใช่ใช่
มีสมองหน่อยดิ
ให้วางไหนบอกมาพ่อ ไก่ก็ขัน
วางวางบูมา
ไก่ก็ขันจังอะสัตว์กูตบจับกูตบแดกแม่งเลยเนี่ยวางไปแล้วเด้อเจอเฮียแล้วก็พวกกูเออ
วางบูมาเลย เปรี้ยว
มันเหลือห้าพัน เรื่องของมึงเดี๋ยวจากกูลำแรกพวกผมจะไม่ทำ damage ก่อนจะแฟรมนี่ผมได้คาซิห้าดาวมาแล้วดีใจผมหน่อยเย้
เออขนาดนั้นเลยแหละ
ใช่ ใช่เออบอลมาแล้วนะเฮ้ยกำ
วางก็ไปนอนไปจะมาเลยจะตายก็ลังมันไม่เกี่ยวกับกู
อ๋อ ไม่เข้าใจเข้าใจไหมไม่เข้าใจงั้นก็บูมาต่อยนะแล้วใครแล้วตัวนั้นใครวางไว้แน่เลย
ถ้ามึงเชื่อใจในตัวกูมึงก็ออกเกมไป
บอกฉันที แกออกเกมนะทุยเฮียไม่งที่ใช้เงินวางเขาห้าม ตั้งแต่กูเล่นมาเนี่ยก็ไม่เคยอัพขั้นสุดท้ายเสร็จเลยเนี่ยเฮีย
เออ
บูมาก็ยังไม่เป็นห้าดาวเลยวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วไปไหนต่อมันแม่งตัวอย่างเล็กแต่ท่านตัวอย่างเล็กเลยเฮีย
มึงฝึกไปกี่ครั้งวะมึงถึงผ่านไปสามพันได้เนี่ย
เนาะ
มึงมึงต้องเผลอขนาดไหนถึงมึงจะผ่านไปสามพันเนี่ย
คือ
มันบอกว่ามันเผลอสุ่มตัวเอาเว้ย แล้วมึงต้องเผลอขนาดไหนจาก
สุ่มไปสามพัน
จากมึงเออมึงต้องเผลอขนาดไหน
ไม่เอ่ยขนาดไหนวะไอ้เหี้ย
ไม่เลยเราต้องพูดว่ามันต้องเผลอขนาดไหน
งั้นกองตัวแวมแบ็กกูคุงงี้นะ
อย่างนั้นเถอะ
เก็บเงินใช่ไหม
สุ่มตัวหรือมึงซื้อออมให้สัตว์นี่
มึงสุ่มตัวซื้อออกไปดิเคียไม่ให้วางแค่จริงอะ
อืมฟาร์มบูมาไปก่อน
เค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 คอยดูไอ้เหี้ยกูไม่ทำ
ไม่ต้องห่วง
damage แม่งด่าว่ากูแน่เวลเยอะแต่เล่นกากแต่ตัดไปตอนของฟูเลยนะครับทุกคน let's go ทุกคนผมวางตัวครบละวางเก็บตังค์ซื้อค่าไอ้เสียเยอะเยอะเยอะนี่ฟังคนไม่สงสัยนะครับทำไมผมไม่ทำหกห้าดาวผมตังค์ตัวไม่มี
เออ
เยี่ยมห้าเยี่ยมเยี่ยมจริงๆเลย
อะไรมึงอ่ะ
อร่อยชื่นใจปั๊บนั่น
นี่ตอนแรกหวานตอนตอนนี้เปรี้ยวว่าจะปัก
จะว่าแต่ฟัง โอ้โหแม่งยังอะไรเลย แล้วลิงมาอัพขั้นไหนหรอวะหน้าตาอันนี้หน้าตาเหมือนกันนะทุกคนเนี่ย หน้าตาเหมือนลุงข้างบ้านนะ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 อยู่นะ เนี่ยไอตัวนี้หน้าตาเหมือนลุงข้างบ้านผมเลยนะ
มึงเปิดไปที่แชทดิแล้วให้คนดูอ่าน
คล้ายๆกันเลยหน้าตาเฟี้ยวฟ้าเผาแก้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึงเปิดไปที่แชทแล้วเปิดให้คนดูอ่านดู
ไม่เอา
เอาเอาเถอะ
ตัดไปตอนท้ายๆเกมของทุกคนบาเดสโก้
มันจะแค่แสน
คนเวฟนี่ก็เวฟห้าสิบแล้วทุกคนนี่ ตีกันมันจัดจน
เออ
เขาเดี๋ยวเดี๋ยวมันเดี๋ยวพวกมึงก็ตามทันในโถ
ตาบอด
ให้ไปพวกมึงเป็นแฟนกันไอ้เหี้ย
แต่เพี้ยอะไรล่ะ
อืม
แต่เฮียอะไร
ทำไมอ่ะ
อะ ไม่ถึง
โอ้คน <laughs> ดูลิง มึงไม่เปิดละครสัตว์เงี้ยวะไอ้เหี้ยสวนสัตว์ไง
ลิงจะตัน
ไอ้เยอะชิบหายเลยอ่ะเจ็ดตัวต้น
หน้าแต่ตัวนี้ตันนะเนี่ยมีแค่ตัวนี้ที่ตันเนี่ยเห็นอยู่
เนี่ยผม
หนูน้องเนี่ยไปมุดตูดมันทำไมอ่ะ
<laughs> เราต้องตีนะมึงไอ้เหี้ยมาคาชีนะ
ไม่ได้กวนตีน เดี๋ยวแต่น้องเดี๋ยวแต่น้องเบ้า
อ้าว วางคาชีบ่ได้
อ้าวน้องเบ้าเงินไปพอเปล่าน้องเบ้า
มีแปดแสนน้องบ้าวเอาไปวางให้ครบก่อนเราวางให้ครบก่อนค่อยวาง
มันไม่แปลกแผนได้ก่อนน้องเบ้า
<laughs> ไม่ห้าแสน
ว่าแต่น้องเบ้า
เอามาแค่สองตัววางเออวิ่งแค่สองตัวเหรอ
น้องเบ้า เรื่องของเขาดิเราจะทำอะไรก็เรื่องของเขา
เอาทำไมวางไอ้ที่นี่ไม่ได้คาชีไม่ได้วะ เอาแม็กยูนิตลืม
โง่
ยูจิจ๋า
เอ็มจีออกตัวหนึ่ง
ก็เอาขอลดทิ้งข้างในนะก็จะเอาอยู่มันจะวาง
เฮีย
ก็วางอย่างไม่วางไว้ก็ยังไม่วางไม่ได้
ไม่มีใครเคยโง่เท่ามึงมาก่อนหรอก
ดังนั้นเลย
มันขนาดนั้นเลย
มาคาชิประจันบาน ไม่ยอมโคตรเท่ออกไปหนึ่ง
มันจะเรียกออกมาทำไมวะ
ทำไม
ว่าไม่ได้ว่าอะไรเห็นว่าอะไร
เดี๋ยวหาที่วางไอคาชิก่อน เพิ่งได้มาวันนี้ขอลืมเลย ไม่โคตรเท่
เออถ้ามึงจะอัพอะไรมึงกรุณาอ๋อโอเคมึงไม่ได้ออกไฟฟ้า
โคตรเท่
เฮ้ยหนุนมีห้องหลุด
ผมอาจจะเล่นคาชิเออเออหน่อยเพิ่งขึ้นเมื่อวานนี้เพิ่งได้เมื่อวานนี้ เอาลองมันแค่ลองประมาณแค่สองสามรอบเอง
นั่นแหละยิง
ตัดไปตอนใกล้จบจบเกมแล้วนะครับทุกคนเออไง
เฮ้ยเดี๋ยวก็ใกล้จบแล้วเนี่ย
<laughs> ต้องตัดมาได้ปะ มานะดีไป
เนี่ยทำไมวะเฮียในเมื่อมันจะจบอยู่ละ
มันไม่ได้มาคาชิมันไม่ได้ไปไม่คาชิก็ลงไงไอ้เหี้ยวิดเอฟเฟกต์ก่อนไม่ไหวแหลกเกิน ไม่น่าห้าวเลยเปิดเอฟเฟกต์ นี่มองห้างกว่าเยอะเลย
เพราะเผื่อมันอาจฉลาดกว่ามึงอีกที่มึงด่ามันก็โง่
เลิก
เออขนาดนั้นเลยแหละ
มีชนะแล้วมั้งเนี่ยไอ้เหี้ยเป็นนี่วินวิน
อืม
ยังไงที่ดันไปที่จะเท่ากันนะ
อ้าวเฮียเลยเรื่องพันก็เฮียละ
เออ
ไอ้เหี้ยขนาดคนว่าสูงกว่าเรามีตัวเด็กกว่าเรามีนู่นมีนี่มีนั่นเลยเยอะกว่าเราแม่งยังถึงแค่แค่เว็บแปดแปดเอง
อัพตัง อืม
ไม่กล้าพูดได้ไงเราไม่มีตัว
ไง
หยุดด้วยซ้ำที่จะมีใครในนี้ล่ะ
กูถามไปกูถาม
ถามแปลก
กูถามผิดเหรอ
ๆเชื่อโคตรผิดเลยแหละ
ตายมอนตายมึงตายมึงตาย
ไอ้ตายมึงเหรอ
ไอ้หานี่แข่งกูหน่อยสัส ไอมอนไอมอนเปรตไอมอนไอมอนเป็ดตายหายไปแล้วตายไปตีมึงมอนจ๋าไอ้ที่นี้ไม่ใครตัวสุดตัวหลังเลยกูไม่ให้รอด
มึงก็ตายเองอ่ะ
กูไม่ให้รอดสักตัว
อะไร มึงก็ตายเองมึงจะสนทำไมวะ
มัน มันแม่งมาเยอะจังวะไอ้เหี้ย
ไม่เปิด auto skip ยังไง
อ้าวไม่ปิดอ่ะ
ไม่ปิด
เปิดไปเลยว่างั้น
ปิดทำไมเออกลัว
โคตรสุดดีไอ้เกมตัวนี้ โอ้ยโอ้ยแหลก
เฮ้ยมาบังดิ
แหลกไอ้เหี้ย
อ่อนแอก็เงี้ย
เด็กทำ
เออคนอ่อนแอก็เงี้ยครับ
ฮะ ตายสิตายตายมึงตายบอลเฮียงตายไปเถอะ จะฆ่ามึงไอ้มอนนรก กูกดมันจากไหนเลยวะไอ้เหี้ยตายตายไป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  ตายไปซะมึงตายไป ตอนไปตอนจบเกมกันอีกทีหนึ่งเก็บปอ
โอ้โหมันจะจบอยู่แล้วมันจะตัดอะไรเนี่ย
ไม่จบ ไม่จบหรอกง่ายๆใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ตามผมหน่อยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า
แค่กด subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยล่ะ
เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย
บาย
จุ๊บจุ๊บ